ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับก็ผมป้องแล้วก็ช่องOnePongครับ คลิปนี้เนี่ยอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ 666 ตอนที่ 32 นะครับ เริ่มจากอันดับก่อน ตอนนี้เนี่ยค่าพลังเราก็อยู่อันดับ 1 นะครับ 13.7 ล้านเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ แล้วก็อันดับ 2 เป็นคุณ Easy Man 13.68 อันดับ 3 เป็นคุณ RL นะครับ อันดับ 4 คุณโปเต้ อันดับ 5 คุณ Nice คุงนะครับ ผ่านด่านเนี่ยเราก็ยังเป็นอันดับ 1 อยู่ เลเวลเราขึ้นเป็นเลเวล 79 ครับ เลเวล 79 ไม่ได้มีด่านที่ปลดเราได้ตัวดาวอะไรเพิ่มนะ ผมจำว่าน่าจะมีตัวฝึกฝนที่มันได้พวก ไอ้กลมๆฮีโร่ปีศาจอันนั้นปลด แต่ตัวด่านอะนั่งเช็คแล้วไม่มีปลดนะครับ แล้วก็ตัวละครสุดเก่งนะครับ ก็จะเป็นตัวอาชุระคาบุโตะแล้วก็ยังอยู่กิลเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขึ้นมาที่เลเวล 79 EP ประมาณสัก 40% นะครับ เดี๋ยวคิดว่าวันถัดไปเนี่ยก็ขึ้น 80 เดี๋ยวเราจะมีด่านใหม่ๆปลดเพิ่มนะครับ แล้วก็ตามที่เราบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ในตอนที่เรา test PVP ในคลิป 31 ว่าวันถัดไปเนี่ยก็คือคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยจะ เล่นตัวฝึกแดนมายาเนี่ยฝึกฝนพลังถึงด่าน 40 ได้นะครับ ผมก็เล่นตัวนี้ถึงด่าน 40 แล้ว แล้วก็ผมเอาโควต้าที่เหลือเนี่ยไปลงตัวฝึกฝนสายลม เพื่อเอามาปลดนะครับ ตัว รูนของฝั่งฝึกฝนสายลมนะครับ เดี๋ยวคงกระจายกระจายไปกระจายกระจายไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัว แพ็คเด้งขึ้นมานะครับของด่าน 40 ก็จะมีตัวที่เป็นใช้คริสตัลซื้อแล้วได้อันนี้เลยกับอันข้างล่าง ซึ่งอันข้างล่างเนี่ยผมไม่มีแผนจะซื้อ แต่อันบนเนี่ยผมซื้อไปเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นรูนบิดเบี้ยวสารพัดสรุปก็คือได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาปลดกันนะครับ ผมเริ่มจากตัวอันนี้กลยุทธ์ก่อนผมได้อะไรมาเนี่ย นี่ไม่น่ามีอะไรเนาะยังไม่ อันนี้อันต่อไปผมต้องเท่าไหร่วะเนี่ย ต้อง 4,000 เลยนะ โอ้ 4,000 ได้ทีเดียว2อันเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ 2,700 นะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาปลดตัวรูนกัน เอาเมื่อกี้ก่อน อันนี้นี่ถ้าเราครบเนี่ย ในช่วงแรกตัวละครแถวหน้าอันนี้ไม่อะไรมากนะครับ ผมปลดมาเอาตัวพลังตรงนี้เฉยๆนะครับ เราเล่นด่านมาก็ได้มา แล้วก็อันนี้ของ สายต่อสู้นะครับ คงน่าจะอัพของสายต่อสู้ก่อน อันนี้เรามีอยู่ไหมอ๋อเพิ่งเปิดใช้เอง แล้วก็อันนี้มีอัพ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ ต่อไปคอนเทนต์หลักของเรานะครับ ปลดรูนบิด สนามแรงบิด let's go พลังเพิ่มมาอีก 10,000 นะครับ แล้วก็ปลดตรงกลาง เปิดใช้ พลังเพิ่มอีก 50,000 ครับ ตรงนี้มีของอัพอะไรนิดหน่อยผมอัพอันนี้แล้วกันนะ นี่ไม่มีอะไรมากครับ ถัดมาเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์หลักของเราก็คือ เราจะมาแลก rune ulti ของฝั่งแดงบิดกัน จริงๆผมแลกได้ตั้งแต่เมื่อวาน แต่เราปลดอันนั้นยังไม่ได้ วันนี้แหละ ถึงเวลานะครับ นี่ let's go มาแล้ว มาแล้วลูกจ๋า นี่ อันนี้ครับปลด ได้มาอีก100,000ครับ ตอนนี้เป็น 13.9 ของแถมมาก็คืออันนี้ แต่ เรายังใส่ไม่ได้นะครับ ไม่มี เดี๋ยวผมจะ แลกนะครับแป๊บนึงนะ ผมต้อง plan ละ ก่อนหน้านี้เราแลกของฝั่งสีส้มไปแล้ว ผม plan ว่าผมไปคิดนั่งคิดหลังไมค์แล้ว ผมคิดว่าผมจะไม่แลกสีเดิมซ้ำที่เป็น2ชิ้น ก็คือเราจะไม่แลกตัวสีส้มอีก ทีนี้เดี๋ยวไปดูสีอื่นกัน ฟ้า ม่วง เหลือง ผมจะอ้างอิงจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะได้เพิ่มอีกอันหนึ่ง ฟ้าม่วงเหลืองก็คือผมน่าจะแลกเป็นไม่ม่วงก็ฟ้ามาอันหนึ่ง ต่อก่อนนะครับ แต่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องแลกทุกสีแหละ แต่ไม่ม่วงก็ฟ้ากว่าอันหนึ่ง ขอมาดูอันนี้ก่อน อันนี้เพิ่ม damage จริง อันนี้เพิ่ม บนลดโบนัส damage ลด damage ต่อเนื่องเหรออาจจะไม่เท่าไหร่นะ สีเหลืองก็ได้ damage ลานประลอง damage ระเบิดก็คือจีนอสผมว่าน่าจะใช้อันนี้ damage จริง เพิ่มขึ้นทั้งทีม 2.5% นะครับ ตอนกิโลเนี่ยคง drop ไปเยอะ แต่ผมว่าเราใช้ตอนนี้ก่อน อันนี้ครับ จัดมา แล้วจริงๆถ้าผมมีอันที่ยังไม่ up level นะ ผมเอามาใส่ก่อนได้นะ อันนี้คือเราเอานี้มา let's go บวกมา 770,000 นะครับ ถ้าเราใส่อีก2ชิ้นเนี่ยก็คือเพิ่มมาประมาณ 800,000 ใช่ไหมก็คือ 1.6 ล้าน ถ้าผมใส่ครบเนี่ย พลังผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 16 ล้านนะครับ 16 ล้าน คงต้องรอมัน reset รายสัปดาห์ก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวแพ็ครายสัปดาห์เนี่ยผมกดไปหมดแล้ว ผมก็เลยหาตัว ทรัพยากรมาเพิ่มไม่ได้ เดี๋ยวรอ วันถัดไปเนี่ยก็คือตอนหน้าเนี่ย ตอนที่เท่าไหร่วะ ตอนที่ 33 เนี่ยเราก็ได้จะปลดตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับ เหมือนว่าใกล้จะปลดดวลสุดยอดแล้ว แต่ ของผมนะครับเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยอีก1วันปลด แต่เดี๋ยวคืนเนี้ยของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยของระบบนี้มันน่าจะตัดผล เราน่าจะเริ่มใหม่พอดี แล้วก็เขตศึกดวลและที่สุดเนี่ยมันเปิดหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิด เท่าไหร่นะ 35 วันใช่ไหมครับ เท่ากับว่าของเซิร์ฟผมเนี่ยน่าจะเปิดประมาณวันที่ 17 ผมไม่มั่นใจอย่างหนึ่งคือวันที่ 17 แล้วอ่ะ มันอยู่กลางสัปดาห์เนี่ย มันจะเปิดให้เราเล่นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องรอมัน reset เป็นรอบของวันจันทร์ ก็คือของวันอังคารก็คือวันที่ 23 ใครมีข้อมูลก็บอกหน่อยนะครับว่าอันเนี้ยปลดแล้วปลดเลยหรือผมต้องไปรอวันที่ 23 ก็คือรอบใหม่หลังจากที่มันปลดถึงผมจะเข้าร่วมได้ ผมก็อย่าไปเจอ ตัว bug จากเซิร์ฟอื่น แต่ตัวนี้ถ้ามันเปิดเลยเนี่ยเราก็น่าจะเข้าได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับปลดตัว รูนแรงบิดคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากเพราะว่าหลังๆมาปลดรูนแรงบิดแล้วก็พลังเพิ่มขึ้นมา ตัวคอสุเกะเนี่ยเราไม่ได้เน้นมากเนาะเราเป็นแบบว่าเน้น พลังทั้งทีมซะมากกว่านะครับผมอยากขึ้นพี่ด้วง5ดาวเหลืองมากเลย ผมเนี่ยก็ลังเลอยู่ตอนด้วง return มาจะจัดอาวุธดีไหมเพราะว่าด้วงเนี่ยมันก็คร่าวๆเนี่ยมันใช้ได้ถึงตอนกิโลมาเพราะว่าตอนกิโลมาเนี่ยจริงๆตอนตั้งแต่กระบองมันก็ drop เยอะแล้วแหละก็อาจจะไม่เอาอาวุธเนาะ แล้วก็ ขอดูแป๊บนึง เหมือนว่าผมขอดูตารางก่อน เหมือนว่าถ้าตัว ตอนที่ด้วง return เนี่ยเดือนถัดไปเป็นโซนิกผมจะเล่นได้ประมาณ2เดือน เดือนครึ่ง จนกว่ากระบองจะมานะครับ ซึ่งตัวบัคเขาเอากระบองอยู่แล้วแหละผมว่า อาวุธด้วงคงข้ามมาเดินหรอมั้งเดือนครึ่งแต่เนี้ยผมอยาก ทำ5ดาวเหลืองมากเลย แต่มันไม่พอนะ เพราะถ้า5ดาวเหลืองเนี่ยผมจะได้ไปทำพิกอตต่อ ตรงนี้ผมมีแค่31นะครับ ถ้า31เนี่ยผมปลดมาหมดเนี่ยก็จะเป็น34ก็ได้แค่ช่องหนึ่ง ถ้า5ดาวเหลืองเนี่ยผมกะว่าจะทำดาวพิกอตต่อนะครับ แล้วก็พอตัวกาโร่มาเนี่ยเราก็จะอัดแต่พิกอตแต่ผมไม่มีแผนจะเอาเศษไปยัดกาโร่นะ ก็คือกาโร่มาเนี่ยเราคงฝึกฝนดาวม่วงเรื่อยๆเพราะว่าเราก็อยากให้มัน5ดาวม่วงไปพร้อมๆกับ5ดาวเหลือง ฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาอยู่ผมคำนวณแล้วจากที่ ID 328ผมเล่นเนี่ยถ้าเรากดเพชรทุกวันเนี่ย กดเต็ม limit เลยนะคือทุกวันนี้เนี่ยผมก็กดเพชรในโหมดตัวเนี่ย ฝึกฝนขั้นพิเศษผมกดเพชรเต็มรอบทุกวันนะครับทั้ง ID 328แล้วก็ ID 666เนี่ยถ้ากดตรงเนี้ยทุกวันเนี่ยมันจะประมาณสักประมาณ20 25 26 วันน่ะแถวๆเนี้ยบวกลบอ่ะก็จะสามารถขึ้น5ดาวม่วงได้นะสำหรับตัวเศษโซที่เราจะได้มาจากตรงนี้แล้วเราก็จะขึ้น5ดาวเหลืองแถวๆนั้นก่อนนะครับก็คือมันไม่เร็วแน่นอนแหละข้อสุดท้าย5ดาวเหลืองไปก็ ติดตรง5เศษ5ดาวม่วงอยู่ดี ในการทำตรงนี้นะครับมันใช้เวลานะมันจำกัดมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ย มีเยอะละยัดได้มีเยอะยัดได้แหละก็คือเปลี่ยนเศษเหลืองเป็นโซแต่แบบโคตรจะไม่คุ้มโคตรจะแพงแบบเงินต้องเหลือมากอ่ะมันเหลือระดับแบบคุณไปสุ่ม part 2ได้เลยอีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะเร่งดาวให้มันเร็วอ่ะผมคิดว่าไม่ได้คุ้มสำหรับผมสำหรับบางคนตัวอวยอาจจะคุ้มแต่สำหรับผมไม่ <laughs> เราไม่ได้มีตัวอวยเป็นพิเศษไง แล้วก็ มันมีผมลงพระจันทร์เสี้ยวมันปลดแพ็คมาก็ไม่ได้ซื้อนะใช้คริสตัลซื้อเอานะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเห็นกิจกรรมของเดือนหน้าแล้วเห็นมันมีอะไรนะตู้คีบจากกลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วมันใช้แบงก์อ่ะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเพราะผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟใหม่ตั้งแต่แรกมาก่อน เล่นแบบเล่นไม่นานอ่ะอันนี้รอบนี้คือเล่นนานเนี่ยก็เราดูว่ากิจกรรมนั้นนะผมจะหมดยังไงหรือรอบนี้มันจะแตกต่างจากรอบก่อนๆหรือเปล่า น่าจะวันที่20กว่าไม่รู้เซิร์ฟเราจะปลดได้เล่นกิจกรรมนั้นทันหรือเปล่านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์เรื่อง rune มาใส่อีก2ช่องให้มันครบแล้วก็น่าจะมีบางอันที่เรา level up ได้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป แล้วก็มันมีเหมือนว่าตัวเขตสุดดวงและที่สิ้นสุดเนี่ย ถ้าปลดแล้วมันจะมีร้านให้ซื้อ rune ขาว เดือนละ2ครั้งหรือ week ละ2ครั้งน่าจะเดือนละ2ครั้งไหมที่เราสามารถซื้อได้ ก็จะช่วยอัพพลังได้อีกนะครับก็มาเอาเราเอามาอัพเลเวล แต่ยังไงไอ้ที่เป็นรายสัปดาห์ผมก็มีแผนว่าจะซื้อ เรื่อยๆอยู่นะครับ ไหนๆพลังเราขนาดนี้แล้วขอ test อีกหน่อยสักทีหนึ่ง ไม่น่าจะเอาลงหรอก ถ้าเอาลงก็แปลกแล้ว ไม่ลงไม่ลงไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลง เพราะ speed เยอะกว่ากับด้วงโอ้ด้วง part 2อาวุธ3นี่ มันพลังไม่เยอะแต่มันความเก่งมันเกินกว่าเยอะเพราะเผื่ออาจจะจบด้วยการเราตีเขาไม่ตายก็ได้อาจจะได้เปรียบก็ได้แต่ตีไม่ตายอะไรเงี้ย แล้วกับคุณโปเต้อะ เราตีเขาจบหรือยังนี่คือคำถาม ถ้าแพ้ก็คือตีไม่จบนะเหมือนในคลิปที่แล้วนะครับอาการเดียวกัน นะโหลดอ่ะยังตีไม่จบเหมือนเดิม ยังตีไม่ลงยังตีไม่ลง เดี๋ยวรอกาโร่นะแต่กาโร่ก็อาจจะเหมือนเดิมว่าตีกันไม่จบอะไรเงี้ยยังไงรอดูตอนกาโร่เข้าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ